สวัสดีครับ FC และผู้ติดตามชมช่องไร่นายพลนายพล Channel นะครับ เลิกงานค่ำๆมาก็มาแวะเวียนดูบ้างว่าวางแผนว่าต่อไปจะทำอะไรครับ หลังจากที่ฤดูการเก็บเกี่ยว ผ่านไปแล้วนะครับ อย่างสมบูรณ์นะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มแห้งเริ่มแล้งแต่ว่าบางช่วง ยังมาอัดฟางไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีน้ำขังอยู่ ทีนี้ก็วางแผนไว้ว่าช่วง 13 ไร่แถวนี้นะครับ แถวนี้นะครับ ว่าจะทำอะไรต่อ ก็ มีโครงการจะลงปอเทืองครับปอเทือง 13 ไร่ครับ ส่วนอีก2ไร่ก็จะลงนาปรังฝั่งนู้นฝั่งติดสระนะครับ ก็มาดูครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ ขณะเดียวกันครับ ว่างๆเดินมา ก็ปรากฏว่านี่ครับ ว่างเมื่อไรก็แวะมานะครับ มี ฝรั่งครับ เป็นฝรั่งกิมจูครับ ที่ผมปลูกไว้ครับ ก็หลายต้นนะครับ ผมปลูกตามคันนาครับ อันนี้เก็บไปแล้วครับ เก็บเมื่อกี้ครับนี่ อันนี้ยังไม่เก็บครับโอ้โหผล ดกมากเลยครับ แต่ว่าจะยังไม่เก็บจะรอให้มัน เหลืองๆสุกใกล้ๆกับขาต้นก่อนเราจะเก็บครับ นี่นะครับ ส่วนเนี้ย นี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ครับ หิวเมื่อไรก็แวะมาครับได้กินแน่นอนครับ ถ้าเก็บไม่ทันก็เสียนกครับ นี่ครับ อันนี้ก็แล้วให้ทุกท่านได้ดูครับ แต่ต้นนู้น ผมเก็บไปบ้างแล้วครับ ที่จริงต้นนี้ดกกับเพื่อนนะครับ ทีนี้ผมเก็บใส่กระเป๋าเรียบร้อยครับนี่ ตัวนี้ครับ สุดครับ กินเอาไว้ทานเล่นครับ นี่ ฝรั่ง กิมจูครับ ก็สุกคาต้นแต่บางอันบางลูกก็ หล่นลงพื้นแล้วครับ บางลูกก็หล่นลงพื้นนะครับ บางลูกก็หล่นลงพื้นกลิ่นหอมนะครับ ลงพื้นครับเนี่ย เสร็จนกเสร็จกาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ปลาครับปลาในสระ ผมจะกินนะครับ มีหลายต้นนะครับฝั่งนู้นนะครับตอนนี้มันมืดเข้าแล้วก็มองไม่เห็นนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ที่ปลายนาก็มีครับ ผมจะปลูกที่ตามขนาดนะครับ ฉะนั้น คือช่วงนี้บริเวณนี้13ไร่แถวนี้นะครับ ผมก็จะลงปอเทืองครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะ มาถ่ายแล้วก็ลงปอเทืองนะครับ ปอเทืองนั้นเรามีพันธุ์อยู่แล้วครับ ไม่ต้องไปซื้อครับเพราะพันธุ์แพงมากครับ ผม ครั้งแรกผมซื้อพันธุ์อยู่ครับแต่ว่า ครั้ง 2-3 ปีผ่านมานี่ผมไม่ซื้อเพราะว่าผม เก็บพันธุ์ไว้เองครับ ก็เป็นผู้ขายบ้างเขาก็มีขายออนไลน์บ้างครับเป็นเรื่องปกติครับ ก็เก็บไว้ ประมาณ100 กิโลครับไว้ปลูก13ไร่ครับ ก็มาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ เป็นปุ๋ยพืชสดครับก็เลยมาตรวจตราดูก่อนว่าพร้อมที่จะลงหรือยังครับ พร้อมที่จะลงหรือยังนี่ เป็น ปอเทืองครับต่อไป ปอเทืองเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ ลดการ ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ลงได้บ้างพอสมควรนะครับ ก็จะลงนะครับ เดี๋ยวไปมาดูก่อนนะแต่ที่เห็นเป็นแบบนี้ฟางกองฟางจริงๆหมายความว่ารถที่เขามาอัดฟางเขายังมาไม่ได้ครับเพราะมันมีน้ำ ชื้นแฉะอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็คิดว่าจะเร็วๆนี้เขาจะขึ้นมาครับ หลังจากที่อัดฟางเสร็จ ผมก็จะ ให้ ติดต่อคนไถครับมาไถ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ จะหว่านแล้วก็จะปั่น ไปเลยนะครับ ถามว่าไถกลบไหมไถกลบมันก็ได้ครับแต่ว่ามันออกมาแล้วมันไม่สวยงามครับ อยากให้สวยงามนอกจากที่จะ เป็นปุ๋ยพืชสดแล้วยังสามารถเป็นจุดถ่ายภาพสวยๆครับเรื่องอารามนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ เย็นๆค่ำๆนี่ก็ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ